สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Flavor Library ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาทำ cookies แสนอร่อย นั่นก็คือ Lemon yuzu citrus marmalade cookie นั่นเองนะครับ โดยเราจะใช้ marmalade จากคลิปที่ผ่านมานะครับ ลงไปในส่วนผสมของ cookies และพิเศษเลยนะครับ เราจะใช้ Flavor Library กลิ่น Premium Vanilla Bean เพื่อกลบกลิ่นคาวของไข่ และเสริมกลิ่นหอมส้มสดชื่นด้วย Flavor Library กลิ่น Juicy Orange นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่น Premium Vanilla Bean นี้นะครับจะให้กลิ่นหอมเป็นธรรมชาติจากเมล็ดในฝักวานิลา หรือ Vanilla Bean Profile ซึ่งสามารถใช้สร้างเมนูขนมอบ ขนมหวานและอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะครับ Premium Vanilla Bean มีอะไรมากกว่าที่คุณเคยสัมผัสนะครับ และในส่วนของ Juicy Orange นะครับจะให้กลิ่นหอมของผลส้มที่สุกจากต้น หรือ Juicy Orange Profile ผสมผสานกับความหอมเป็นธรรมชาติของน้ำมันจากผิวเปลือกส้ม หรือ With Fresh and Purely Note เติมเต็มความสุกฉ่ำของเนื้อส้ม หรือ Fruity and Pulpy Note ทำให้รู้สึกเหมือนได้เด็ดส้มจากไร่มาชิมกันแบบสดๆเลยนะครับ และในส่วนผสมจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับ ส่วนผสมในวันนี้จะมีเนยจืดและเกลือครับสำหรับที่บ้านใครมีเนยเค็มอยู่แล้ว สามารถใช้แทนได้เลยนะครับ โดยให้ตัดส่วนผสมของเกลือออก ต่อมาแป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่แดง น้ำตาลไอซิ่ง และ Lemon yuzu citrus marmalade และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Flavor Library กลิ่น Premium Vanilla Bean และ Juicy Orange ครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ใส่เนยจืดลงไป บี้เล็กน้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ตีด้วยความเร็วต่ำ ตีพอเนยกระจายตัวในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นใส่น้ำตาลไอซิ่ง และเกลือครับ ตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วต่ำนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปครับ ครับพอส่วนผสมเข้ากันแบบนี้แล้วนะครับ ใส่ไข่แดงลงไปครับ ตามด้วย Lemon yuzu citrus marmalade ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะฮะ จากนั้นนะครับใส่ Flavor Library กลิ่น Premium Vanilla Bean ครับ ตามด้วย Flavor Library กลิ่น Juicy Orange ครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนะครับนำไปขึ้นรูปหรือกดพิมพ์ได้ตามใจชอบเลยครับ ต่อมานะครับนำกระดาษไขมานะครับโรยด้วยแป้งนวลเล็กน้อยนะครับ แบ่งส่วนผสม cookies มาครึ่งหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลย ประกบด้วยกระดาษไขอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ใช้ไม้คลึงแป้งนะครับคลึง cookies ให้ได้ความหนาประมาณหนึ่งเซนครับ จากนั้นนะครับนำไปแช่ในตู้เย็นครับประมาณสามสิบนาทีครับ นะครับหลังจากแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วนะครับ นำออกมากดพิมพ์ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ครับจากนั้นนะครับนำไปอบไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานานยี่สิบนาทีหรือจนกว่าจะสุกนะครับ และนี่นะครับเมนูของเราในวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าอย่างไรเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ อืม รสชาติของ cookies เนี่ยอร่อยมากๆและที่สำคัญมีกลิ่นหอมของ Juicy Orange ด้วยนะครับอย่าลืมไปลองทำกันดูนะครับและสามารถเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท flavor library dot net Line at Flavor library IG Flavor library underscore official ครับนวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้วางใจ Flavor Library ดีจริงๆพี่การันตีครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Flavor Library นะครับสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ